จอดมึงวะเขาเปิดให้เลยปะ
เปิดให้เลยตลอด
คือ
โถมนะ
ไม่เป็น ทำไมหรอ แต่ก็เข้าใจเขาของมึงมันยังมีเอทีคันอื่น
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ไม่ดูทะเบียน
แม่รู้สึกว่าดีเลย ที่เอกลักษณ์
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์เฉพาะคันอะ รอบด้านตอนให้มันถอยหลังเข้ามาเขาก็รู้ว่า สวมทะเบียนเขายังไม่ให้เข้าเลย
ไปเนี่ยจองโตแล้วนะ
คนไหน
เราไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้บอก
You can try harder.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนไหมโดนไหมโดนไหม โอ้ไม่โดน
นี่กินบัวลอยอยู่รวมจริงเนี่ย โลห้าสิบบาทเราสั่ง
ถึงว่า
ล่างสามล่างสาม ใจเย็นนะเพื่อน
เอาทับทิมกรอบใช่ไหม มีทับทิม
Enemy ultimate.
บัวลอย รวมนี่ เธอกินบัวลอยปะ
อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กินกรอบ
นี่ลงล่างนะ
เขาหมด
เอาทับทิมกรอบใส่ข้าวโพดแล้วเอาลงใส่ข้าวโพด ที่สั่ง
Shut down.
ที่นี่อยู่ผม
เราเห็นไม่พอ ทำนะมันยังไม่ทำนะ
An enemy has been defeated.
ล่อง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
ยอด
Enemy double kill.
ไม่โดนว่ะ
An ally has been defeated.
อะไรแล้วไม่เห็นได้ไงอยู่ในห้องเนี่ย
Oblivion awaits.
Your tower has been destroyed.
คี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  คีนะครับ มาแล้ว
เดินยังไงวะเนี่ย
เดินรอเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
My rage cannot be quenched.
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ คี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 
There's no way out.
คีมาล่างเฮ้ยขอกำลังเสริมหน่อยเด็ก มันไม่ไหวนะ โอ้ทุบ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 มีตันมีแล้วไหม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ฟรีอยู่ฟรีอยู่ฟรีอยู่เคลียร์เคลียร์มันม่วงกันนะทุกคน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ขี่มาแล้วมันขี่มาแล้วมันอยู่ตรงกู กูฟรีกูกูฟรีเพื่อน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ทุบหมดว่ะ
รวมตัว
ผมใจเย็นนะผมมาตีมังกร
Holy Dragon has been defeated.
Together.
ต้องแบกลูกค้า
You have been defeated. Onslaught.
โอ้โห
Enemy double kill.
Cannot be quenched.
เพื่อนตายนะ
ถอย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
You have been defeated.
เจ็บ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 
Onslaught. Double kill.
Oblivion.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ระวังโดนปิดนะจ๊ะ จะขึ้นตรงไหนได้ไหมมาแล้ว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 อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
เปิดหลังแดงได้ป่ะเพื่อน
Mind.
โจมตี
มาหายาวน่าโดน
ฮายาเตะ
เลยต่อเลย
Nice assisting.
Ultimate.
โอเคโอเคเอ้าคลิปหลุดไปได้ไง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
My rage cannot be quenched.
บนกำลังไปนะ
Tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
เอา แม่งปล่อยนักโทษดิ
Dominating. Onslaught.
เอาไปจ้า
ไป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 
ป้อมนะเล่นสองเลนไอ้เคนไปเล่นกับเพื่อนเลยสี่เดินสี่คนนะ
ดาร์กจะขึ้น
Oblivion.
เอาเอาดาเอาดาเอาปิดได้ปะ
ดาวสิบห้านะเดี๋ยวพลาด
เหยียดแม่
ซ้อนหน่อยได้ปะซ้อนหน่อยได้ปะซ้อนหน่อยได้ปะทุกคน
เพื่อโลพี่
An ally has been defeated.
Together.
ไม่ไม่โดนด้วยกัน
Your team has destroyed a tower.
เว้ยไม่ฆ่ามาดิ มันเสียเกิดไปแล้วเซลฟิตอะ หนีวุ้นหนีวุ้นหนี เคียวเคียวเด้ง
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
I've got
มันขี่นะ
kind.
You have defeated an enemy.
มีวีล่า
มาครบก่อนนะเนี่ย
There's no way out.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ยตัวหลังโดน
An enemy has been defeated.
กลางกลางกลาง
รวมตัว
มันไม่มีโลมแล้วมา
Awaits.
เฮ้ยโฟกัสดาร์กหน่อยทีเดียว
Slayer has been defeated.
เกือบ ปล่อยกันได้ปะเล่นกัน
ถอย
เออโอ้
ค่อยๆค่อย
Yourself together.
ระวังอาฟ้าเอ็กเทนระวังเซลฟิส เมื่อกี้ล่าสุดมันอยู่บน
ขอแดงนะขอแดง
กลางไม่ต้องเจอชีวิต
I've got an axe to grind.
พยาไป
พยา ทีนี้โดน
เกิดไม่เกิด
ผมมันหนีเออสวยสวย กูยังอยู่ครบนะ
ระวังเซลฟิสมาปิดหลังนะเมื่อกี้ยังอยู่บน ล่างกับล่างนะ
Your team has destroyed a tower.
อืมมันเริ่มจากเขา แบน
ถอย
ไม่โซเชียลด้วย ด้วยแล้วก็เหมือนกษัตริย์ขึ้นต่อมาเพราะว่าไปฆ่าพ่อตัวเอง
My rage
นาน แล้ว
cannot be quenched.
อันนี้ไม่นานแล้ว
Your team has destroyed a tower. Legendary!
คือที่กูฟังมาก็คือ
เขาบอกว่าคือว่ามันอยู่
เอาเอาเถอะเออคือเรื่องของเรื่องอะคือ คนลูกอะที่ไปฆ่าราชวงศ์จริงๆคือวันนั้นน่ะมีน่าจะมีมาเก้าคน
ตั้งแต่เพื่อน
รวม รวมลูกเนี่ย
ล่าง
ลูกก็
มาเป็นต่อ
ตายหมด
รวมตัว
คือเหลือราชวงศ์จะเหลือลูกกับ ลุง
อืม
ที่ อ่าเหลือลูกกับลุงใช่ไหม ลุงไม่ได้ตายเพราะนั้นที่
ล่างเลย
อืม
ลูกเนี่ยหลังถ้ากูฟังมาไม่ผิดนะคือลูกเนี่ยหลังจากที่ ยิงทุกคนตายอีกวันขึ้นครองราชย์แล้ววันถัดมาจากนั้นน่าจะสองสามวันอะ ก็คือ
เซลฟิสหลัง
ตัวเองตายหมดเลยป่ะ
อืม
แล้วลุงก็ขึ้นแทนแต่พอขึ้นแทนแล้วก็เหมือนโดนกดดันจากฝ่าย
อ่า
รัฐบาล แต่ว่าประเด็นหลัก
มีล่าตัวเดียว
คือตัวลูกที่เป็นคนยิงอะ มีเมีย เมียเนี่ยเป็นลูกของ
ตีสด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 
เออแล้วแม่อะจะให้คบ จะให้เลิกกัน ก็ไม่รู้ว่ายังไงไม่รู้มันแบบมันเกี่ยวพันกันไหมกูว่าเกี่ยว
กลับจะกลับมาได้ นะ
ไม่เกี่ยว ก็เลยยิง ราชวงศ์เป็นตายหมดพ่อแม่ คือ
เฮ้ย
คือมันมันระอุมานานแล้วแบบ
ตึงเครียดเกินไป
เฮ้ยต่อตึงเครียดอะไร คิว
กดสามไงพี่กดสามไง
เอ้ยไม่เอาจะกดห้าอีตาอีตา
โอ้ เยเยตะไคร้ตะไคร้
ตากูกำลังฟังเรื่องราชวงศ์